ยับเข้ามาอีกนะ
ไป
อืม นะ
ดีดี นางงามเด้อ
โอ้ยบ่อายกล้องบ่เนาะผู้กินนี่เนาะ ฮะ
นี่
นี่นะ อาคุยคักเด้อ นะผู้สาวกับบาดใหญ่มาจือเอาเด้อผู้บ่าวผู้นี่เด้อ นี่ มากินกระแลมกระหลอกคืออย่างบ่อ้างยาปูอยู่นี่ปะโถนะ อืมยาปูขอกินก็บ่ให้โอ้ยขี้กระจิกเท่านั้นนี่เนาะเฮ้อ
เออตัวเอา
โหน เอ้ยลูกหลานไปว่าใดมาว่าใดว่าบุงดู หืม
มาขอเงินขอคำจานอยู่นี่แล้วให้เขาหน่อยถือหลายๆเลยจานเลยบอกคักๆให้เขาหน่อย
อ้าว
ปอปองแน่
เอามาร่วมสร้างน้ำยาปู
โดยมีสามสิบพันกีบ
อืมมาร่วมสร้างน้ำยาปู
เอ็มร้อยสองกวด
อ่ะ ฮะ
เอ็มร้อยสองกวด
เออนี่บ่
โดย
เอ็มร้อยบ่นั่น
แม่นเลย
อ่ามีปัจจัยอะไรไปนั่น
มีปัจจัยสามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบอาปอนตู้เบิ่งดูล่ะ อืมร่วมสร้างน้ำนะ โอ้ โอ้ที่ได้มาเพชร
ได้ตัวดีตัวเด่นได้มีจานเลย
ได้กินมะเพ็ดเกลือแป้งนัวน้ำเจ้านี่แหละนะ
ให้บังได้ขน่อยบริจาคนะ ขน่อยบริจาคนะ
จะเอาเงินมามอบให้อาจารย์ปูอาจารย์ปูไม่ได้สร้างอย่างเดียวนะอาจารย์ปูก็หักไว้ซื้อมะเพ็ดเกลือแป้งนัวนะ นะ ซื้อปลาแดกได้ นะ ไปสร้างทางอย่างเดียวยายปูก็ตายแล้วว่าเอาปะโถ ยายปูก็มีเกลือแป้งนัวคือกันเข้าใจเด้อ
โดย
อืม สามสิบแน่อาจารย์ปูได้เลยสิบห้าพันน่ะ
โดย
ได้แล้วได้นั่น
เออ
แน่อาเจียดไปซื้อหินอีกสิบห้าพัน ยายปูสร้างบ้านสร้างทาง
โอ้
ไต่ไต่ทางอยู่ที่มาก็ได้ หืม
โดย
แน่
ไปจ้า
อ่าสามสิบพันกีบอุ้ยเอ็มร้อยสองขวดโอ้ยขึ้นอยากอยู่นะ นี่ลูกหลานคำแพงเจ้า
อันนี้ก็สามสิบพันกีบน้ำแพ็คหนึ่ง
มีปัจจัยอะไรไปได้หน่อย
สามสิบ
สามสิบพันกีบมาจากบ้านนาพังโคกอ่ะ
ลูก
โดย
ผู้ ผู้เมื่อนั่นบ่นี่
บ่
นั่นแหละเบิ่งอยู่นะ
<laughs> คนละคน
คือ
เอื้อยผู้นี้
ผู้นี้เป็นเอื้อย
โอ้
ผู้นั้นอีกผู้นึงเนาะแม่น
นั่นน้อง
นั่นแหละจะท่วงพี่ผู้นี้คือใหญ่ไวเมื่อนั้นคือยังน้อยๆอยู่นะ อ๋ออ๋ออยู่ไสบ้าน
มันนะพัง
มาฟังอยู่น้ำแม่นี่แหละ แต่ลูกเขาอยู่เรือนเขาผู้นั้นอยู่พ้นพาง
ผู้นั้นก็อยู่ในแม่บ่ อ๋ออ๋อผู้นั้นอยู่พ้นผาง
เออ
แต่อยู่เพื่อนตั้ง
เอ่อผู้นี้อยู่ในแม่ผู้นี้เป็นลูกกกบ่
เอออยู่ บ่ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองอ๋อ
ผู้ที่สองแม่นว่าผู้ที่สองเออแม่นแหละผู้ที่สองใช่
อืม อ่าอ่าห่วมสางน้ำอีเพาะมีปัจจัยอะไรไปได้ก่อนนั่น
สามสิบ
สามสิบพันกีบสาธุอนุแล้วไม่ยังอันนี้ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่
โดย น้ำ
น้ำดีโด
น้ำ
หวานดี
โอ
เขีย้ว
โด
น้ำเขียวโอเค อายุวันโนสุขังพลังอปาปอนตู้ไป แน่นะสิบ่ได้หรือบ่หินนี่เบิ่ง
กันกันจานเอ้ยให้หนองให้หนอเลยหนอน
อืม นะ อาจารย์ท่อนว่าอยู่นะทีนี้หาสงกรานต์นะ อาจารย์สั่ง
เอ้ย ขน่อยบ่จักสิซื้ออยู่โตก็เพียงสิซื้อ
รอบนี้เนี่ย ตั้ง งินบ่
อยู่นี่
ตั้งห่มเงินห่มคำรอบนี้เนี่ยอาจารย์ปูตั้ง เตรียมใส่สงกรานต์เตรียมใส่เดือนหกเพ่งนะ อืมแต่นี่ฮะเดือนหกเพ่งนี่ปูสิได้สิได้ปัจจัยหลายปานใดเจียดใส่หินแน่ เจียดใส่หิน <laughs> เอ่อแบบแบบว่าบักนี่แหละครับแบ่งซื้อแป้งนัวแน่ <laughs> เออ นะแบ่งซื้อแป้งนัวแน่นี่เจ้าเอาน้ำเอ็มร้อยนะเอ็มร้อยสองขวดเย็นเย็น
โอ้ย
เอามาให้เนี่ยอาจารย์ปูก็สิให้มอบให้ผู้ท่าคำแพงให้อาจารย์ปูนะ สิให้ผู้นั้นละกิน เนาะ
นั่นแหละ
อาจารย์ปูสิบ่กินเองดอกสิมอบให้ผู้นั้นแหละนะ อายุวโนสุขังพลังเด้อสุขกายสุขใจเด้อเจริญงอกงามมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลต่อไปสาธุอนุโมทามิอนุโมทามินมมือนะแม่นะแม่
น้ำมือนะลูก
เอ้ย อ๋อต้องมันจะเป็นตะกินลีเนาะโคน
บ่ได้เบิ่งหน้าบ่ได้เลย
ว้าย โอ้ยเหมือนเลยแก้มหัน อายุวันโนอายุวันโนสุขังพลังสาธุอนุโมทามินางสายสมร อืมสงสัยสายสมรในประนามได้นี่ อ๋อสายสมรในประนามนะ อืม <laughs> อยากหู้ต้องถามถึกแล้ว นะ <laughs> นางจุลมณีนางจุลนี อ๋อพรหมสาร พรหมสินพรหมลินบ่ นางจุลนีพรหมลิน โอ้กำลังส้มยาปูอยู่ อ๋อจะเห็นหนาบ่ลูกหล่ะ นั่น เห็นบ่ล่ะนี่ <laughs> เห็นบ่ล่ะ นี่ยาปูนะ อ๋ออยู่ใส อ่าสายสมรสงสัยประนามนะ
อย่าให้มันเปื้อนนะลูก
อืม
กินดีๆมันกิน
สงสัยประนาม นะ เออ อยากหู้ต้องถามอืมถูกต้องแหละอยู่ใสลูกหล่ะ อ่า จุลนี
กัด
พรหมลิน อยู่ใสลุงล่ะอาขอบใจเด้อติดตามอาจารย์ปูดีหลาย นะอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังสุขังพลังสาธุอนุโมทนามิเด้อลูกหลานเด้อ <laughs> ฮับแขกอยู่
กัดกัด
อืม
กัดมันเปื้อนกัดกินได้ กินดีๆมันสิเปื้อน เย็นก็อยาก หนาวก็อยาก มันหอม กินดีๆ